ครั้งที่ ยี่สิบแปด นะคะ ครั้งสุดท้ายที่เราจะเรียนกันนะคะ ครั้งที่ ยี่สิบแปด สมการพาราโบลาที่กำหนดกำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะ โดยที่ค่า a ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะคะ ทีนี้ถ้ากรณีอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราหาค่า x ก็คือลบ b ส่วน สอง a นะคะ x หรือ h เนี่ยเป็นจุดวกกลับนะคะ เราก็หาซิ x จะมีค่าเท่าไหร่จากสมการที่ให้ในรูป y เท่ากับ x กำลังสองลบ สิบหก x บวก เจ็ดสิบ เราได้ a ไม่เขียนตรงนี้ก็คือ หนึ่ง นี่นะคะ ต่อมา b ก็คือตรงนี้ a b ก็คือลบ สิบหก นะคะ แล้วก็ c ก็คือ เจ็ดสิบ นะคะ เราก็เอามาแทนค่า x เท่ากับลบ b ส่วน สอง a นะคะ เราก็ได้เป็น เราก็ได้เป็นนะคะ ตรงนี้คือ สิบหก หารด้วย สอง เท่ากับ แปด เมื่อเราได้ค่า x หรือค่า x เป็น แปด เราก็หาค่า k หรือค่า y ได้ แทนเลยค่ะในสมการจากนะคะ จากสมการ y เท่ากับนะคะ x กำลังสองลบ สิบหก x นะคะ บวก เจ็ดสิบ ตรงไหนเป็น x เราแทนด้วย แปด เลย เพราะฉะนั้น x กำลังสองก็ แปด กำลังสองลบ สิบหก x ก็ สิบหก คูณ แปด บวก เจ็ดสิบ นะคะ อ่า เราได้เป็น แปด แปด หกสิบสี่ สิบหก คูณ แปด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวก เจ็ดสิบ หกสิบสี่ บวก เจ็ดสิบ ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพราะนั้นค่า k หรือค่า y เราก็ได้เท่ากับ หก ดังนั้นเราได้แล้วลักษณะกราฟ a เป็นบวกกราฟหงายนะคะ จุดต่ำสุดอยู่ที่คู่อันดับ y เท่ากับ หก หรือค่า k เท่ากับ หก แกนสมมาตรคือ x เท่ากับ แปด นะคะ เพราะฉะนั้นจากรูปที่กำหนดให้เรามาหาค่า a เพื่อที่จะได้เขียนสมการได้ เราได้ว่าถ้า y เท่ากับ เจ็ด อ่ะ เราแทนค่าก่อน y เท่ากับ เจ็ด ตรงรูปนี้นะคะ ถ้า y เท่ากับ เจ็ด นะคะ เราแทนค่าได้ว่า เอ้ย โทษ โทษ ถ้า x เท่ากับ เจ็ด y จะเท่ากับเท่าไหร่ จากรูปตรงนี้นะคะ จากรูปมาจาก y เท่ากับ ax กำลังสองบวก b ลบ bx อืม ไปแล้ว ลบ bx บวก c ถูกไหมคะ ซึ่งโจทย์กำหนดให้เราเป็น y เท่ากับ เอ่อ x กำลังสอง โทษ x กำลังสอง เฉลยให้นักเรียนไปหมดเลย เท่ากับ x กำลังสองลบ สิบหก x บวก เจ็ดสิบ นะคะ เราก็เอามาแทนค่าเป็นรูปนี้นะคะ เราก็จะได้ว่าเมื่อ x เป็น เจ็ด นะคะ ตัวนี้หาค่า y เจ็ดกำลังสองลบ สิบหกคูณเจ็ดบวก เจ็ดสิบ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สิบหกคูณเจ็ดได้ หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วบวก เจ็ดสิบ สี่สิบเก้า บวก เจ็ดสิบ ได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ลบ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ y ก็เลยได้เท่ากับ เจ็ด เอาค่า y กับค่า x ที่ได้ เจ็ด กับ เจ็ด เนี่ย มาแทนในสมการรูปนี้ คือ y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h กำลังสองบวก k ทำไมเราถึงแทนในค่านี้ เพราะเรารู้แล้วว่า h เนี่ยเท่ากับ แปด ตรงนี้ แล้วก็ k เท่ากับ หก นะคะ y เท่ากับ เจ็ด x ก็เท่ากับ เจ็ด หา a ได้ เพราะนั้น เจ็ด เท่ากับ a เจ็ด ลบ แปด ทั้งหมดกำลังสองบวก หก เราก็ได้ว่า a มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เราก็เลยเขียนรูปได้ดังนี้ก็คือ y เท่ากับ หนึ่ง นะคะ ในวงเล็บ x ลบ แปด กำลังสองบวก หก นะคะ แล้วก็หามาว่าถ้า x เป็น เก้า แล้ว y จะเป็นเท่าไหร่นะคะ ได้มาเราก็มาเขียนพอตกราฟเป็นรูปนี้นะคะ เป็นรูปนี้นะคะ อ่า ตอนนี้ก็มาสรุปนักเรียนก็หาจุดสูงสุดต่ำสุดเป็นการบ้าน ตอนนี้มาแถมข้อยากเล็กน้อยเผื่อจะจะนักเรียนจะได้เป็นไกด์ไลน์สำหรับไปสอบนั่นสอบนี่ กรณีที่เขาไม่บอกนะคะ เขาไม่บอกสมการพาราโบ เขาไม่บอกสมการพาราโบลามา แต่บอกจุดนะคะ จุด x y มานะคะ ตัวแรกเป็น x ตัวที่สองเป็น y ตัวแรกเป็น x ตัวที่สองเป็น y นะคะ ครูก็เลยเอาตัวนี้นะคะ กับตัวนี้ คือคู่อันดับ x เป็น ห้า y เป็น ศูนย์ และ x เป็น สิบ y เป็น ศูนย์ ทำไมครูถึงเลือกคู่นี้ เพราะว่าถ้าจุดตัดบนแกนอะไรคะ จุดตัดบนแกน x ก็คือ y ต้องมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ใช่ไหมคะ จุดตัดบนแกน x y เท่ากับ ศูนย์ มันก็คือคู่อันดับ ห้า ศูนย์ และ สิบ ศูนย์ เราก็จะได้ว่า y เท่ากับ a ในวงเล็บ x ลบ ห้า แล้วก็ x ลบ สิบ ถูกไหมคะ ซึ่ง ซึ่งเราก็จะได้อีกว่าถ้าเราเอาตัวนี้มาแทนนะคะ คือ x เป็น เจ็ด y เป็นลบ สาม มาแทน เราจะหาค่า a ได้ เราก็ได้ว่าถ้า x เป็น เจ็ด y เป็นลบ สาม เราจากสมการข้างบน เราจะได้ค่า a ว่า x ก็คือเจ็ดลบห้าคูณกับเจ็ดลบสาม เพราะฉะนั้นเจ็ดลบห้าคือสอง เจ็ดลบ เจ็ดลบสิบคือลบสามนะคะ แทนออกมาได้เป็นลบหก เพราะนั้นค่า a ก็ได้ลบสามส่วนลบหก ก็ได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ตัดกัน เครื่องหมายลบเหมือนกันนะคะ ก็เป็นบวก เพราะฉะนั้นเราก็หาสมการของมันได้ว่า y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x ลบห้าคูณกับ x ลบสิบ ซึ่งคูณออกมาได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ x กำลังสองลบสิบห้า x บวกห้าสิบนะคะ หรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังสองลบสิบห้า x ส่วนสองบวกยี่สิบห้า นี่คือรูปสมการพาราโบลาของเรานะคะ ครูก็จะลองให้นักเรียนทำข้อสองนะคะ ยากเล็กน้อยนะคะ แต่พอใช้ได้ แล้วก็ข้อสามนะคะ เป็นโจทย์ปัญหานะคะ แล้วก็การบ้านที่เหลือ ทั้งหมดนะคะ ส่งไม่เกินวันสอบนะคะ วันสอบครั้งสุดท้ายก็คือ ภายในวันที่ ยี่สิบ นะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ชีทชุดนี้จะส่งภายใน ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกสี่ นักเรียนคะ เดี๋ยวครูจะแจ้งก่อน สุดท้ายแล้ว ครูจะเกษียณ เอ่อ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะคะ หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่มีงานค้างค้างครู หรือไม่ได้สอบแก้ตัวกับครู นักเรียนจะประสบความยุ่งยากถ้านักเรียนตก และนักเรียนติดรอติดศูนย์ทั้งหลายแหล่ ขอให้นักเรียนช่วยเคลียร์ เคลียร์งานทั้งหมด เคลียร์แก้ศูนย์นะคะ เคลียร์ส่งงานทั้งหมดนะคะ กับครูภายในนะคะ สัปดาห์สุดท้ายไม่เกินวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะ นะคะ เพราะว่าถ้าเกินจากนี้ไปแล้วนะคะ เอ่อ ครูจะไม่สามารถดำเนินการให้นักเรียนได้ และครูก็ไม่รู้ว่านักเรียนจะไปซ่อมกับใครนะคะ แล้วที่เหลือนักเรียนต้องไปดำเนินการเอง สำหรับมสาม เทอมนี้นะคะ ครูก็หวังให้นักเรียนประสบผลสำเร็จในการศึกษาต่อนะคะ และก็เล่าเรียนนะคะ เพื่ออนาคต สาม ปีถัดจากนี้ต่อไปนักเรียนจะกำหนดชีวิตของนักเรียนว่านักเรียนจะเลือกอาชีพอะไร จะเรียนอะไรนะคะ สี่ ปีต่อจากจบมหก เกรดของนักเรียนจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเงินเดือนของนักเรียนจะได้เท่าไหร่ วิชาชีพที่นักเรียนเรียนนั้นน่ะจะส่งผลกับนักเรียนอย่างไรนะคะ ขอให้นักเรียนมุ่งมั่นในการศึกษา การศึกษาเปลี่ยนสถานะของคนได้เป็นอย่างดีนะคะ บางคนจากลำบากยากจนก็สามารถทำให้อยู่แนวหน้าของสังคมได้นะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ ตระหนักในเรื่องนี้และประพฤติตนเป็นคนดีของสังคมต่อไป ยังไงก็ตามความดีนะคะ ความดีเป็นบุญเป็นกุศลสามารถติดตามนักเรียนไปทุกภพทุกชาตินะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครั้งหน้าเจอกันในเรื่องสอบนะคะ สวัสดีค่ะ